ถ้าไม่มีเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เสียบน้ำอุ่นไว้ ใส่แก้วเยติเข้าไปกินน้ำอุ่นไปแล้วมันก็จะได้ละลาย
น้ำอุ่น
ใส่น้ำอุ่น ทำน้ำอุ่นใส่แก้ว แห้งไปเที่ยวบ้านมูนะพี่น้องเนาะ <laughs> มาจาก ลูกชิ้น กินจังซี่แหละพี่น้องจ้าบ่ต้องล้างถ้วยล้างบวง อร่อยพี่น้อง ไปเที่ยวบ้านมูก็เด้อบัดนี้เด้อ นี่นะเอาไว้แล้วไปกินน้ำมูนี่เอาไว้เปียติกเนี่ย
คืนนอนไม่หลับเลยเยอะแยะแต่ปวดเนี้ย
มาพี่น้องจ้า ครอบครัวอบอุ่นมีหยังก็บอกกันไปจังซี่แหละพี่น้อง แต่บ่เห็นนะ ฝนบ่ตกมื้อนี้บ่มีตลาดนัดพี่น้องจ้า วันจันทร์ไม่มีตลาดนัด ตลาดสดไหว้เร็วพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะพออิ่ม กินแล้วพอได้มีนี่ยังไง อันนี้อัน มันยังซื้อเองก็ลืมแล้วพี่น้อง จอ
รู้ว่าไปก็
เปิด
ดูแลตัวเองไม่ดี
เปียติกเนี่ย
คืนนอนไม่หลับเลยเยอะแยะแต่ปวดเนี้ย
มาพี่น้องจ้า ครอบครัวอบอุ่นมีหยังก็บอกกันไปจังซี่แหละพี่น้อง แต่บ่เห็นนะ
นะ
แล้วกินเอง มาจ้ะพี่น้อง แกะน้องกันจ้ะ น้ำในกระติกมีไหมลูก เปรี้ยวหวาน เห็ดกำลังกิน รวมๆคือแซ่บแห้ง เสียอย่างเดียวบ่มีผักให้พี่น้องผักกระเบอพระเจ้าดอก พระเจ้าบ่อยากออกกล้อง มันจะพองพันนี่ละออกผู้เดียว แซ่บคือเก่า ไปกินบ้านหมู่ไปแล้วจะไปเที่ยวบ้านหมู่ก่อนบ๊ายบายคลิปหน้าพอกันไหมจ้า นี่ยังไง อันนี้อัน มันยังซื้อเองก็ลืมแล้วพี่น้อง จอ
รู้ว่าไปก็
แห้งไปเที่ยวบ้านหมู่นะพี่น้องเนาะ <laughs> มาจาก ลูกชิ้น กินจังซี่แหละพี่น้องจ้าบ่ต้องล้างถ้วยล้างบวงอย่าฝากเปิดเสียง ถ้าคอยเฮ็ดงามส่งAIก่อน มันมืดนะจักหน่อยว่ากันนะพี่น้องเด้อ มากินน้ำกัน สากอย่าฝากเปิดเสียง ถ้าคอยเฮ็ดงามส่งAIก่อน มันมืดนะจักหน่อยว่ากันนะพี่น้องเด้อ มากินน้ำกัน สาก เปียติกเนี่ย
คืนนอนไม่หลับเลยเยอะแยะแต่ปวดเนี้ย
มาพี่น้องจ้า ครอบครัวอบอุ่นมีหยังก็บอกกันไปจังซี่แหละพี่น้อง แต่บ่เห็นนะ เปรี้ยวหวาน เห็ดกำลังกิน รวมๆคือแซ่บแห้ง เสียอย่างเดียวบ่มีผักให้พี่น้องผักกระเบอ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก อมไว้ข้างแก้มปลาลิ้นนะพี่น้อง ของแท้ อย่าพึ่งนะ กินนำกันพี่น้อง น้องแมนบอกข้าเจ้า ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก อมไว้ข้างแก้มปานลิงนะพี่น้อง ของแท้ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บพี่น้อง เปรี้ยวหวาน เผ็ดกำลังกิน รวมๆ คือแซ่บแฮง เสียอย่างเดียวบ่มีผักให้พี่น้อง ผักกะเบอร์เยติกเนี่ย
นอนไม่หลับเลยเนี่ยส่วนเนี้ย
มาพี่น้องจ้า ครอบครัวอบอุ่นมีหยังก็เว้ากันไปจังซี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นหน้าเบิด
ดูแลตัวเองให้ดี
อย่าพึ่งนะ กินนำกันพี่น้อง น้องแมนบอกข้าเจ้า อย่าฝากเปิดเสียง ถ้าข้อยเฮ็ดงามส่ง AI ก่อน มันมืดนะจักหน่อย บ่ว่ากันนะพี่น้องเด้อ มากินนำกัน สาม ถ้าไม่มีเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เสียบน้ำอุ่นไว้ ใส่แก้วเยติเข้าไปกินน้ำอุ่นไปแล้วมันก็จะได้ละลาย ใส่น้ำอุ่น ทำน้ำอุ่นใส่แก้ว อร่อยพี่น้อง ไปเที่ยวบ้านหมู่ก็เด้อบัดนี้เด้อ นี่นะ เอาไว้แล้ว ไปกินนำหมู่นี่ เอาไว้แต่ นี่ยังไง อันนี้อัน มันยังซื้อเองก็ลืมแล้วพี่น้อง จอ เออ
รู้ว่าไปก็
นี่ยังไง อันนี้อัน มันยังซื้อเองก็ลืมแล้วพี่น้อง จอ เออ
รู้ว่าไปก็
ไปกินบ้านหมู่ ไปแล้วจ้ะ ไปเที่ยวบ้านหมู่ก่อน บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก อมไว้ข้างแก้มปานลิงนะพี่น้อง ของแท้ เปิด
ดูแลตัวเองให้ดี
พอแซ่บกินแล้วก็นอนเนาะพี่น้องเนาะ นอนจ้ะ อร่อยเหมือนเดิม
จ้า แลงนี้ก็ได้แค่ลูกชิ้นนี่ละจ้า ไปเช้าไปค่ำไปมืดไปค่ำฝนบ่ตกดอกจ้า แต่ก็ได้แค่นี้แหละ ลูกชิ้นแซ่บๆ อีหยังก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
มาจ้ะ แข่งไปเที่ยวบ้านหมู่นะพี่น้องเนาะ <laughs> มาจ้ะ ลูกชิ้น กินจังซี่แหละพี่น้องจ้า บ่ต้องล้างถ้วยล้างบวง อย่าพึ่งนะ กินนำกันพี่น้อง น้องแมนบอกข้าเจ้า
เยติกเนี่ย
นอนไม่หลับเลยเนี่ยส่วนเนี้ย
มาพี่น้องจ้า ครอบครัวอบอุ่นมีหยังก็เว้ากันไปจังซี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นหน้า
จ้า แลงนี้ก็ได้แค่ลูกชิ้นนี่ละจ้า ไปเช้าไปค่ำไปมืดไปค่ำฝนบ่ตกดอกจ้า แต่ก็ได้แค่นี้แหละ ลูกชิ้นแซ่บๆ อีหยังก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
มาจ้ะ
เยติกเนี่ย
นอนไม่หลับเลยเนี่ยส่วนเนี้ย
มาพี่น้องจ้า ครอบครัวอบอุ่นมีหยังก็เว้ากันไปจังซี่แหละพี่น้อง แต่บ่เห็นนะ
ต้นเดือนอยากกินหยังฟ้าวกินพี่น้องปลายเดือนแล้ว กลางๆเดือนจักหน่อยเนี่ยมันก็สิอด ต้นเดือนอยากกินหยังฟ้าวกินพี่น้องกินโลด
อร่อย เปรี้ยวหวาน เผ็ดกำลังกิน
รวมๆคือแซ่บแฮง
เสียอย่างเดียวบ่มีผักให้พี่น้องผักกระเบิดอย่าฝากเปิดเสียง ถ้าข้อยเฮ็ดงามส่ง AI ก่อน มันมืดนะจักหน่อยบ่ว่ากันนะพี่น้องเด้อ มากินนำกัน สัก อร่อยพี่น้อง ไปเที่ยวบ้านหมู่ก็เด้อบัดนี้เด้อ นี่ล่ะเอาไว้แล้วไปกินน้ำหมู่นี่เอาไว้สัก ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก อมไว้ข้างแก้มปานลิงนะพี่น้อง ของแท้ อย่าพึ่งนะ กินนำกันพี่น้อง น้องแมนบอกข้าเจ้า
ฝนบ่ตกมื้อนี้บ่มีตลาดนัดพี่น้องจ๋า วันจันทร์ไม่มีตลาดนัด ตลาดสดไหว้เร็วพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะพออิ่ม กินแล้วพอได้มีเบิด
ในตู้เย็นไม่มี เข้าร้านไม่ได้
แล้วกินเอง มาจ้ะพี่น้อง
แกะนำกันจ้ะ น้ำในกระติกมีไหม
พี่น้อง มาจ้ะ
30 บาทถุงบักใหญ่พี่น้องจ๋ากินไปโลดเนาะซ้ำน่ะกิน ฝนบ่ตกมื้อนี้บ่มีตลาดนัดพี่น้องจ๋า วันจันทร์ไม่มีตลาดนัด ตลาดสดไหว้เร็วพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะพออิ่ม กินแล้วพอได้มี ต้นเดือนอยากกินหยังฟ้าวกินพี่น้องปลายเดือนแล้ว กลางๆเดือนจักหน่อยเนี่ยมันก็สิอด ต้นเดือนอยากกินหยังฟ้าวกินพี่น้องกินโลด
อร่อย นี่ยังไง
อันนี้อัน มันยังซื้อเองก็ลืมแล้วพี่น้อง จอ เออ
รู้ว่าไปก็เข้าร้านไม่ได้
แล้วกินเอง มาจ้ะพี่น้อง แกะนำกันจ้ะ
น้ำในกระติกมีไหมลูก จ้าแรงนี้ก็ได้แค่ลูกชิ้นนี่ละจ้าไปซ่าไปค่ำไปมืดไปค่ำฝนบ่ตกดอกจ้าแต่ก็ได้แค่นี้แหละลูกชิ้นแซ่บๆอีหยังก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
มาจ้ะ เขาเจ้าดอก เขาเจ้าบ่อยากออกกล้อง มันจะพ้องพันนี่ละออกผู้เดียว แซ่บคือเก่า
จ้าแรงนี้ก็ได้แค่ลูกชิ้นนี่ละจ้าไปซ่าไปค่ำไปมืดไปค่ำฝนบ่ตกดอกจ้าแต่ก็ได้แค่นี้แหละลูกชิ้นแซ่บๆอีหยังก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
มาจ้ะ พี่น้อง มาจ้ะ
30 บาทถุงบักใหญ่พี่น้องจ๋ากินไปโลดเนาะ
ซ้ำน่ะกิน
เขาเจ้าดอก เขาเจ้าบ่อยากออกกล้อง
มันจะพ้องพันนี่ละออกผู้เดียว แซ่บคือเก่า
เข้าร้านตลาด
แล้วกินเอง มาจ้ะพี่น้อง แกะน้องกันจ้ะ น้ำในกระติกมีไหมลูก เปรี้ยวหวาน เผ็ดกำลังกิน รวมๆคือแสบแห้ง เสียอย่างเดียวบ่มีผักไห่พี่น้องผักกระเบอ อร่อยพี่น้อง ไปเที่ยวบ่ายโมงก็เด้อบัดนี้เด้อ นี่นะเอาไว้แล้วไปกินน้ำมูนี่เอาไว้แต่ถ้าไม่มีเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เสียบน้ำอุ่นไว้ ใส่แก้วเยติเข้าไปกินน้ำอุ่นไปแล้วมันก็จะได้ละลาย ใส่น้ำอุ่น ทำน้ำอุ่นใส่แก้ว